ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องทอแสงมิวสิกสุรินทร์นะครับ วันนี้พามาดูติดตั้งปั๊ม submerse นะครับ submerse ตัวนี้2แรงนะครับ2แรง2นิ้วนะครับ14ใบพัด2แรง2นิ้ว14ใบพัดนะครับ ใส่บอนี่ครับ หน้า5นะครับ5นิ้ว เจาะได้ อาทิตย์หนึ่ง วันนี้ก็จะเอาปั๊มมาใส่นะครับ ดูครับ นี่ หย่อนลง40ว่าจะเอาลง40เมตรนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า น้ำจะแรงไหม ปั๊ม2แรงดูว่าน้ำจะแรงหรือเปล่านะครับเดี๋ยว ติดตั้งเสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่ submerse 2แรงนะครับ2แรง2นิ้ว แล้วก็ลดเหลือนิ้วครึ่งครับนี่ ลดเหลือนิ้วครึ่งผมใส่ท่อ2นิ้วแค่ ท่อนเดียวนะครับเราก็ลดเป็นนิ้วครึ่งเลยนะครับ เดี๋ยว เอาลงน้ำเสร็จเดี๋ยว ถ่ายให้ดูนะครับว่าน้ำจะแรงไหมครับตอนนี้จะเอา submerse ลงนะครับโป้ไปดึงเสือกโป้คุณดึงเสือก
จับเสือกนั่นแหละ
จับเสือกเดี๋ยวมันสิตกปุ่มปั๊มลงไป
มาเขามาใกล้ๆอีก
ดูครับเอา
มาใกล้ๆอีก
submerse ลงครับ
เอาใหม่ป่ะ
ได้อยู่เขามาอีก
เอาใหม่เอาใหม่งามมาสู่ของมา
เอา
ได้ปะ
ได้อยู่พี่ได้
ดูครับได้ไหมใหญ่มันหักโปะเด้อ
ครับครับ
เอาใหม่สู้
ยกขึ้นอีก
เอาใหม่สู้
เอาไม้สูป้ายมันก็ได้
แป๊บเท่าอะไรเนี่ยแป๊บเท่านี่
กูอยู่แล้วมันมืนนะงามแมงงามแล้วบ่มีบ่ เนี่ยเขาเป็นหู้นะพี่ นี่เอาแต่ส่วงนี้นะ โอ้ยหนักเลยวะ
เออ
อาหารมันบ่หาง่ายหรอกนี่มาขับมาแต่ตัวกลางเห็นไหม
ดูครับ ดูครับโอ้ต่อยาวเกินครับมันลงยาก ดูนะครับจะเอาท่อ submerse ลงน้ำครับ
กูวาง
เลย
เอา
มึงอย่าหลุดเด้
ลงไปแล้วครับ
เออ
เอาลงบ่
ค่อยๆค่อยๆ
ลง
เอาลงเลย เอาลงเลย ดูครับดูโอ้โห
มันบ่คนหรอกนะ
เออมันหัก
ทีมงานครับเยอะแยะ
ปล่อยเลยพี่
ดูครับดู
ปล่อยเลยครับโอ้หนักแฮง
โอ้
5 กิโลนะพี่ปูเลย
submerse ตัวนี้หนักมากครับ15 กิโลครับ ดูครับดู โอ้โหลงไปก่อน2ท่อนครับ
เอามาต่อเลยเด้อ
ไปต่อเด้อ
เอาได้ไหม
ไปบ่
เดี๋ยวดึงไว้บนละ
พี่โป้ดึงเสือกไว้พี่โป้
ดึงเกี่ยวไว้ได้ละ
ต่อท่อครับ
เหยียบไปน้ำแหน่อาทิตย์เหยียบไว้นี่ตัวอาทิตย์เหยียบเลยเออนั่น
นักเด้เจ้า
ดูครับต่อท่ออีกครับ โอ้
ทำไงด้วย
ยอดครับสุดยอด ไม่ต้องใช้ครีมครับใช้แต่มือหมุนครับรุ่นนี้ สุดยอด
เอา ไปทางใส่หมุนให้เขาเอา
อีกรอบนึงได้ปะ อีกรอบนึงได้ไหม
ไปทางใส่หมุนให้เขาเอา
หมุนเกียงเกียงไปเลย
เอา อืม
อีกรอบนึงครับ
โอ้โห นี่จะแน่นกว่าประแจอีกนะครับ
พอ จับเด้อ
ลงไปอีกแล้วครับ
ใช้ไฟได้ละฟังไฟ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ
ลงเลยยิงหนักเลย
โอ้ตอนนี้ลงไปได้ประมาณ กี่ท่อนแล้วเนาะ2 3 4 5น่าจะลงไป4ท่อนได้แล้วครับ ดูครับ
ขันน้ำเมื่อนี่ไฟสิมาย่อขึ้นซอยเนาะพี่ปูมาย่อด้วยล่ะ
เชือกกับสายไฟก็ พันด้วยกันนะครับ ดึงตึงๆหน่อยปีโป้เสือก ดูครับ ลงไป5ท่อนแล้วครับ5 4 20 20 เมตรแล้วครับ เอาคอเสือก เอาเสือกคอเสือกตัวไม่ใช่กุ้ง
ขอเสื้อเหรอพี่ปู
ไหน
คอเสือกไหม
มา
ถ่ายคลิปอยู่
ไว้สนิทก็อยู่แล้ว
นี่ครับขอดไว้นะครับเผื่อมันหลุดเผื่อมันอะไรนะครับมันจะได้มัดกันขึ้นมานะครับ นี่ เผื่อ แป๊บมันหลุด
หมุนรอเลยเดี๋ยวผมหมุน
ปั๊มมันหลุด เราจะได้ช่วยดึงกับแป๊บขึ้นมาได้นะครับ นี่ประแจไม่ต้องใช้ครับมือหมุนอย่างเดียวครับ
คุณยิงผมพอแล้วเอ้า
ดูนะครับเดี๋ยวน้ำจะมาแรงไม่แรงเดี๋ยวติดตามดูครับ
น้องตัวที่นี้ สวัสดี
ตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ
เดี๋ยวนี้อย่าเพิ่งท้ายเปิดปิดลงไหมแล้วครับมันจะออก
น้ำ ออกมาแล้วนะครับเทส ปิดไมค์เปิดไมค์ก็ได้ครับ ดูครับน้ำไหลแรงดีเต็มท่อนะครับ
โอ้หันไปทางผุดเลยไปนี่ท่วมบ้านเขาแน่นอนเลย
อ้าวเปิดสวิตช์ครับ
1 2 3รอบนี้ก็สาแต่ว่า
อ้าว มาแล้วครับ โอ้น้ำแดงครับน้ำแดงน้ำก้นบ่อ อุ้ย <laughs> โอ้ครับ เอาเปิดให้มันไหลออกไปแล้วเดี๋ยวมันกระสุดแล้ว โอ้ดูครับดูครับ
จับพิษมองที่
ไหลแรงดีนะครับเต็มท่อบึ๊บเลยนะครับ ดูครับ แต่ว่าน้ำสูบใหม่นะครับดูครับแดงแป๊ด
น้ำแดงอยู่
เดี๋ยวให้มันดูดน้ำเก่าขึ้นมาก่อนครับ
น้ำคือแดงเรื่องแต่ว่า
น้ำยังไม่ได้สูบออกเนาะ
บ่
อยู่ครับ
ผมบอกว่าเมิดเด้
อันนี้เสมอนะครับ2แรงครับ น้ำลดลงนะครับ น้ำหมดหรือเปล่าครับ หรือมันตัน ตอนนี้น้ำก็เริ่มมาเต็มสายแล้วนะครับ
ต่อเลยต่อเลยบัดนี้ต่อในป่าเลยเสียจังได้
ตอนนี้น้ำก็เริ่มมาเต็มสายแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ
นี่ก่อนมาหาไหลสดอีกอ่ะ หาถ่ายแต่วิดีโอไปลง
ดูครับ อันนี้เปิดใส่สวนมอนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มไหลมาเต็มสายคืนแล้วนะครับ
เดี๋ยว จะไปหาสาหนามมาตรง
ดูท่อนิ้วครึ่งครับ ดูความแรงของน้ำก็ ใช้ได้ครับเต็มท่อ นะครับ ตอนนี้กำลังให้มันดูดก้นบ่ออยู่นะครับ พวกตะกอนพวกอะไรจะได้ออกครับเปิดทิ้งไว้ครับ ให้มันดูดใต้ก้นบ่อออกมาก่อน ดูความแรงของน้ำก็ใช้ได้อยู่ครับ มาเรื่อยๆครับ น้ำไม่ขาดก็ น่าจะใช้ได้อยู่ครับ2แรง14ใบพัดครับ2แรง14ใบพัด น้ำก็ แรงบ้างเบาบ้างเพราะว่า จะมีพวกเศษนะครับเข้าไปอุดที่ ตัวกรองของปั๊มนะครับตอนนี้ แต่ว่าน้ำขนาดนี้ก็ไม่ขาดแล้วครับ เปิดทิ้งไว้ก่อนครับให้มันดูดก้นบ่อให้ มันสะอาดก่อนครับให้พวกเศษ หินเศษทรายข้างล่างมันออกก่อนครับ ดูครับ ใช้ได้อยู่ครับความแรงของน้ำ ไหลเรื่อยๆ
ลองมองไป
2แรง14ใบพัดท่อนิ้วครึ่งครับ เปิดทิ้งไว้ทั้งวันแหละครับวันนี้ ไหลท่วมป่าไปเลย นี่เริ่มมาเต็มท่อเหมือนเดิมแล้วครับ เริ่มมาเต็มท่อเหมือนเดิมแล้วครับตอนนี้
เนี่ยพวกเอาไปมามีเป่า
น้ำก็เริ่มใสแล้วครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูครับ จะได้ครับ น้ำก็เริ่มมาเต็มท่อเหมือนเดิมนะครับ ไหลแรงดีครับ ท่อนิ้วครึ่งนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าน้ำ นี่กี่นาทีจะขาดนะครับเดี๋ยวผมจะมารายงานให้ดูนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆครับ ครับตอนนี้ก็ได้เทสน้ำไปได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ เทสน้ำได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ไหลปกติดีนะครับไม่ขาดครับ น้ำไม่ขาดไม่หยุดนะครับ ใสแจ๋วเลยครับน้ำ
ใช้เขียวแทง
นี่ครับน้ำก็ออกปกติดีนะครับ เปิดทิ้งไว้ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ นี่ครับ ให้ทรายให้อะไรที่อยู่ข้างล่างมันออกมานะครับ ก็เปิดไปได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ ไหลดีครับไม่ขาดครับ ใสแจ๋วแล้ว เปิดตรงนี้ก็น้ำจะเต็มสวนแล้วครับ เปิดได้ชั่วโมงหนึ่งนะครับน้ำก็ไหลไม่ขาดเลยนะครับ นี่เปิด น้ำก็เต็มสวนแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ น้ำไหลเข้ามาเต็มสวนแล้ว นี่ เทสได้ชั่วโมงหนึ่งแล้ว
ใช้จริงๆเลยแบบนี้เป็นไงเด้อไม่ไง
ไหลดีครับ จะเทสอีกสักนิดหนึ่งครับก็จะปิดไว้แล้ว ดูแล้วครับว่ามันไหลครับแจ๋วเลย ตอนนี้ก็ทำการต่อท่อครับนี่ เดินท่อรอแล้วครับ เดินท่อรอแล้ว
สวนทุเรียนครับ
นี่ปลูกทุเรียน เดินท่อรอแล้วครับ สายเก่ามันเป็นสายเมนเล็กครับ น้ำไหลไม่แรงเปลี่ยนใหม่เจาะบ่อใหม่เลยครับ เจาะบ่อใหม่เลย เปลี่ยนเมนใหม่ด้วยครับเมนใหญ่กว่าเก่า เมนนิ้วครึ่งไปเลยครับ ปลูกรดต้นทุเรียนครับ เตรียมรดต้นทุเรียน ทุเรียนกำลังโตครับ นี่ครับ ปลูก30-40 ต้นนี่เลยครับ ทำระบบน้ำใหม่ น้ำเก่ามันไม่ค่อยแรง ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ